ปลูกผักไว้กินเองเป็นเรื่องง่าย ถ้าเราดูแลใส่ใจ อย่างเช่นของเราเนี่ย อย่างผักบุ้งเนี่ย อันเนี้ยคือแค่3คืน 3คืนเท่านั้น อีกประมาณ รวมๆแล้วประมาณ7คืน ก็ผักบุ้งตรงนี้ก็คือจะสามารถเก็บกินได้นะ เนี่ยคือเป็นผักบุ้งนานะ ดูยอดประมาณเนี้ย ผักบุ้งนานี่เวลาปลูกคือเอาต้นเก่าที่มีอยู่ก็คือมาปักชำลงไปเลย แล้วก็สำคัญที่เวลารดน้ำก็คือต้องรดน้ำให้เหมือนธรรมชาติของตอนที่ผักบุ้งเขาอยู่ที่นา เพราะว่าเขาจะมีน้ำที่ชุ่มฉ่ำแบบน้ำแบบค่อนข้างครึ่งค่อนกระถางเลย แล้วก็คือจะค่อยๆ ละเหยไปประมาณนั้น คือ ลดให้คล้ายกับธรรมชาติให้มากที่สุด ก็จะทำให้ผักบุ้งนี้เจริญเติบโตเร็ว ส่วนพริกนี่ไม่ได้ดูแลเหมือนผักบุ้งนะ พริกนี่ก็คือจะต้อง เนี่ย มีเม็ดมีอะไรเยอะ พริกนี่ก็คือรดน้ำยังไงก็ได้ สิ่งที่ต้องดูแลก็คือนี่ เขาเรียกว่าหาหลัก มาพยุงต้น เพราะว่าพริกเนี่ยจะ ด้านบนนี่จะเป็นพุ่ม ใหญ่โตมาก แล้วก็มีเม็ด ก็คือเท่ากับทำให้มีแรงโน้มถ่วง มีน้ำหนักเวลาฝนมา พายุมา พริกนี่คือจะล้มได้ ถ้าเราเอาหลักมาเสร็จแล้วก็มัดใส่หลักไว้ คราวนี้ก็จะทำให้พริกเป็นพุ่มที่สวยงาม นี่เราอยู่ปลูกรวมกับต้นมะกรูดนะ นี่เห็นไหมคะ รวมอยู่กระถางเดียวกับต้นมะกรูด ส่วนต้นหอมช่วงอนุบาลเล็กๆที่แบบแรกเกิดนี่เขาจะไม่ใช่แรกปลูกนี่เขาจะดูแลง่าย แต่จังหวะต้นได้สักประมาณ1คืบเนี่ยเห็นไหมคะ1คืบ พอต้นได้ประมาณ1คืบนี่คราวนี้จะดูแลยากแล้ว เพราะว่าอย่างรากตรงเนี้ยรากบริเวณเนี้ยจะลอย พอรากลอยใช่ไหมก็ต้องไปตักดินจากที่อื่นน่ะมาใส่โอบตรงโคน เพื่อ ให้รากไม่ลอยแล้วต้นจะเวลารดน้ำจะไม่งนเงินนะ แต่ว่าต้องห้ามโดนลำต้นตรงนี้ เพราะว่าถ้าโดนลำต้นคือลำต้นจะหักเละเทะเหมือนต้นนู้นน่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้น ต้นหอมก็จะเติบโตได้ดี เพราะว่าต้นหอมนี่เป็นอะไรนะเนี่ย คือลำต้นเปราะบางมาก นี่เราก็ปลูกคู่ไว้กับกระถางมะกรูดนะ ดูมะกรูดนะคะเนี่ย เมื่อไม่กี่วันเราก็เคยถ่ายให้ดูว่าเหมือนต้นจะตายแล้วอะไรดูแย่มาก แต่กลับพอได้ฝนแบบจริงจังมากเลยนะ เนี่ยดูเขาออก นี่เฉพาะต้นเดียวนะเนี่ยดูเขาออกเนี่ย ดูใบเขา เขียว คือตอนเนี้ยรับรองว่าสำหรับครัวเรือนเดียวนะ เนี่ยคือกินไม่ทันแล้ว เนี่ย ต้นมะกรูดนี่วิธีการดูแลคือค่อนข้างจะง่ายกว่าทุกๆผักเลยนะ ก็คืออันนี้เฉพาะคนที่ปลูกในกระถางนะ ไม่ใช่ปลูกลงดินนะ วิธีการดูแลก็คือจะ พอลำต้นโตมีกิ่งออกเยอะแยะมากมาย เราจะตัดกิ่งบริเวณนี้ บริเวณนี้ นี่ บริเวณนี้ คือตัดไม่ให้แบบยื่นไปมากๆ เพราะว่า กิ่งจะดึง อาหารตรงลำต้นแล้วลำต้นจะไม่โตนี่เราพอเราตัดกิ่งปุ๊บเนี่ยลำต้นก็จะโตเนี่ยลำต้นก็จะโตแบบนี้เลย ก็เท่ากับให้ เขาจะพยุงกิ่งพยุงใบได้ ด้วยเขาเองและคือจะไม่มีการคำว่าล้มหรือใดๆเลยนะ แต่ขณะที่ตัดน่ะ แล้วต้นมะกรูดจะโทรมนะ แต่ไม่ต้องห่วงว่าต้นมะกรูดจะตายเพราะยังไงอ่ะ คือมะกรูดเป็นต้นไม้ เป็นต้นผักที่อดทน มาดูกระถางต่อไปนะ นี่กระถางนี้ก็คือเราจะปลูกผักชีไว้ ผักชีนี่ใช้เวลานานอย่างที่เราเคยบอกไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า ถ้าปลูกผักชีต้องอดทนรอคอย นานเดือนนะกว่าจะได้เห็นต้นผักชีแต่พอเห็นแล้วก็จะชื่นใจว่าอย่างเนี้ยคือได้กินแน่นอนเลย มีผักชีแน่ แล้วผักชีกระถางนี้ เนี่ยเราก็ปลูกไว้กับต้นมะกรูดเช่นเดียวกัน ลองดูนะ เพราะว่าวิธีการปลูกผักของเราเนี่ยนะจะอิง ต้นนี้อิงกับต้นนี้เพื่อให้ได้ร่มเงาแล้วก็ รดน้ำพรวนดินไปก็คือแบบ จะไม่ต้องเสียน้ำที่ลดลงไปก็จะได้ผักอื่นๆกินด้วย อ่ะดูกระถางต่อไป กระถางต่อไปนี่เราปลูก ต้นขึ้นช่าย เอ้ยไม่ใช่ กุ้ยช่ายนี่ขึ้นช่ายกับกุ้ยช่ายนี่เรามีปัญหามาก ตอนนี้น้องโตประมาณ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ โอ้ ประมาณ เซนติเมตรเราก็ไม่เข้าใจนะ เพราะใช้มือวัด ประมาณคืบ ครึ่ง คืบกว่า เกือบ2คืบเลยนะ บางต้นก็คือ2คืบนี่คือน้องโต น่าจะเขาเรียกว่าโตเต็มที่แล้ว แล้วก็งามงามมากด้วย เขาน่าจะชอบดินที่เป็นดินผสมกับสารปรับปรุงดิน แล้วก็น่าจะชอบปุ๋ยคอก เพราะว่าเขาโตดีมาก และ ผัก กุ้ยช่าย นี่เราก็ปลูกไว้กับ กระถางมะกรูดลองดูนะ แล้วก็ปลูกไว้กับกระถางมะกรูด คือ ปลูกร่วมกับต้นมะกรูดได้เลย ไม่ว่าผักอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าต้นมะกรูดไม่กินเนื้อที่ไม่ปกคลุมดิน เพราะใบมะกรูดเล็กมาก ส่วนกระถางนี้ปลูกผักชีแต่เหมือนกับไม่ค่อยจะขึ้นเนี่ย อาจจะกระถางนี้เจอมรสุมก็คือเจอมดนะ มดมาที่กระถางนี้เยอะมาก แล้วก็ขนาดต้นมะกรูดก็ไม่ค่อยโตนะ ลองดู นี่ก็ปลูกไว้กับกระถางต้นมะกรูดนี่ ต้นมะกรูดก็แบบดูแย่มาก มีแค่กิ่งเดียวนะที่ดี แต่ว่าก็มีเชื้อราเนี่ย มีใบ มีปัญหา นี่การเขาเรียกว่าอุปสรรคนะ ปัญหาและอุปสรรคของการ ผักต่างๆเนาะ ก็ค่อยๆแก้ไขกันไป ส่วนกระถางนี้เตรียมปรับปรุงดินเพื่อปลูกใหม่ ก็คงจะตากดินไว้ประมาณ รอบนี้จะคือแย่มากโดนศัตรูทางธรรมชาติโจมตีจนผักตายหมด ก็จะตากดินไว้ประมาณ 14 วัน นี่ก็คือไม่ใช่กล่องอนุไม่ใช่ที่อนุบาลนะ คือปลูกไว้จริงๆ งามมาก และมีข้อดีนะ ตะไคร้เวลาปลูกไว้ในกล่องโฟม ข้อดีที่หนึ่งเลย เวลาคุณแม่ที่บ้านปลูกในลงดินนะ มีหนอนกอนะ แต่นี่เราปลูกไว้ในกล่องโฟมไม่มีหนอนกอแล้วงามมาก ยืนยันว่างามจริงๆ นี่ต้นข่า ตอนนี้คือโตมากแล้ว แล้วเราก็เมื่อก่อนจะปลูกผักบุ้งตรงนี้ แต่พอหน้าฝนข่าเขาก็จะทำ เขาจะแบบมีต้นอ่อนอย่างนี้ เยอะ เราก็จะไม่เอา ผักอื่นๆมาปลูกร่วมนะ เพราะว่าจะทำให้ไม่ได้กินข่าอ่อน ตอนหน้าฝนไม่ควรเอาผักอื่นๆมาปลูกร่วมกับต้นข่า นี่คือต้นตะไคร้ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นไฮไลท์นะ เพื่อ เป็นวิวของสวนเนาะ เพราะว่าหลักๆเราจะไปกินต้นนู้น นี่ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นข่า เราก็ไม่เอาอะไรมาปลูกผสม เพราะว่า เหมือนเดิม ก็กลัวว่าออก หน่อข่า แล้วจะขุดไปกินยาก เพราะว่าถ้าเนี่ยปัญหาอุปสรรคนู่นเห็นไหม ก็จะมีเจ้าหอยทากอะไรอย่างเงี้ยจะคอยมา กัดอะไรตลอด แล้วรอบนี้คือนี่ก็ไม่เอาอะไรปลูกผสมนะ นี่ต้นข่าก็จะมีล้มบ้าง รอบนี้สิ่งที่มีกับต้นข่าก็คือช่วงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะเราเห็นมีหนอนบุ้ง แต่วันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ วันอื่นๆที่เรามาเนี่ยคือเห็นมีหนอนบุ้งมันตัวสีดำมันจะคืบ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 ขึ้นต้นข่าอย่างนี้ อันนั้นคือถ้าโดนตัวคือคันมาก โดนเสื้อผ้าคือคันมาก ยังไงก็ต้องเปลี่ยน และนี่ก็คือต้น มะเขือ แต่พอฝนแรง ฝนช่วงแล้งนะมะเขือได้กินนะ พอช่วงฝนจริงๆจังๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าลูกมะเขือเกิดขึ้นมาแล้วมันจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆ แต่ว่าใบอย่างหงิกแน่นอน แล้วก็ไม่มีวิธีแก้ปัญหา ก็ไม่ได้แก้ปัญหา ก็ต้องปล่อยไปสักระยะหนึ่ง แต่ยังดีที่ว่า มันไม่ติดกับต้นอื่นๆ น้องก็เป็นเฉพาะตัวต้นมะเขือ นี่ ปัญหาของมะเขือก็คือ มีภัยธรรมชาติเนี่ย มดเฝ้าตอม เฝ้ากัดกิน ภัยแรกเลยนะ ภัยที่สองน่าจะเป็นนก ถ้าบ้านใครมีบริเวณนั้นมีกระรอกวิ่งก็น่าจะเป็นกระรอกด้วย เพราะว่า มะเขือ ยาวนี่มีรสหวาน และนี่ก็อีกลูกหนึ่งเนี่ย ลองดูนะ มดกัดจนแบบมะเขือลูกนี้ไม่น่าจะเติบโตไม่ได้แล้ว เราคิดว่า มะเขือปลูกยาก และปลูกในกระถางให้ผลผลิตไม่คุ้มค่า อย่างเราอ่ะปลูกมาพอออก มะเขือยาวออกลูกคือไม่ทันได้กินนะ เพราะว่านกหรือศัตรูทางธรรมชาติเก็บกินไปหมด เราได้กินแค่2ลูกเอง ส่วนมะเขือเปราะ มะเขือเปราะไม่มีศัตรูทางธรรมชาติได้กินแน่นอน ปลูกใส่ลงดิน ลงกระถาง คือปลูกแบบไหนอะคุณก็ได้กินแน่นอนจริงๆ นี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดทั้งสวนที่เล่ามา แล้วก็คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่